พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบจอบตเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก
พระราชสี ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทั่วที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสี ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา แผ่นดินท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดี กินดีเรื่อยมา พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบจอบตเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที
ประทับใจนะคะที่ได้เข้าร่วมโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงกับการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในครั้งนี้นะคะก็รู้สึกมีความประทับใจเป็นอย่างมากค่ะเพราะได้ มีการสร้างแรงบันดาลใจในการที่จะนำความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้นะคะไปปรับใช้ในพื้นที่ให้เกิดเห็นผลเป็นรูปธรรมค่ะส่วนในการ นำไปใช้นะคะ สิ่งแรกที่สำคัญก็คือเรื่องของการสร้างทีม และการมีภาคีเครือข่ายในพื้นที่นะคะ รวมถึงการสร้างเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่เราจะทำให้พี่น้องประชาชนนะคะได้ มีความอยู่ดีกินดี
นะคะประทับใจในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ Action Learning การนำศาสตร์พระราชาไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ รู้สึกประทับใจมากๆนะคะกับความรู้ที่ได้ในการมาอบรมในครั้งนี้ ได้รู้ถึงวิธีการนำศาสตร์ของพระราชาในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในพื้นที่ว่าจะต้องทำอย่างไรต้องต่อยอดอย่างไรนะคะ แล้วก็ดีใจนะคะที่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญกับพวกเราในฐานะที่เป็นนักเรียนในอำเภอ ซึ่งจะต้องเป็นผู้นำในอนาคตว่าสิ่งที่เราจะต้องต่อยอดจากที่พระองค์ท่านได้วางเอาไว้ เราต้องต่อยอดอย่างไร เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนพี่น้องในพื้นที่ให้มากที่สุด
ครับจากการ ศึกษานะครับ Action Learning ระยะเวลา 4 คืน 5 วันนะครับ เป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับ ที่ได้ศึกษาเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับทางหลักสูตรได้สร้างกระบวนการนะครับ การรับรู้ ทั้ง 5 ขั้นตอนนะครับ คือขั้นรู้เข้าใจวิเคราะห์ สังเคราะห์และประเมินค่านะครับ คิดว่าหลักสูตรนี้สามารถนำไปใช้ในพื้นที่ขอให้ทุกคนนะครับ ขอเพียงมีใจนะครับ แล้วหลักความสำเร็จนะครับ ก็ขอไปสร้างภาคีเครือข่าย ซึ่งเป็นคนมีใจด้วยกันนะครับ